หากราฟ V และ M ตรงนี้มีแรงกระจายแบบแผ่น หนึ่งพันสองร้อย นิวตัน จุดนี้เป็น fix เป็น fix จะมี A X A Y แล้วก็ M A เริ่มแรกต้องหา reaction ก่อน เดี๋ยวหา M A sigma M A เท่ากับศูนย์เพื่อที่จะหา M A กำหนดไปทางนี้เป็นบวก M A ไปทิศเดียวกับที่เรากำหนดก็เป็นบวก หนึ่งพันสองร้อย หันไปหา fix A ตรงข้ามกับที่กำหนดก็เป็นลบ ลบ หนึ่งพันสองร้อย คูณด้วยระยะครึ่งหนึ่งของหกคือสาม ห้าสิบ หันไปหา ตรงข้ามกับทิศที่กำหนดก็เป็น ลบห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ หันไปที่ fix A ตรงข้ามกับทิศที่กำหนดก็เป็นลบ สามร้อยห้าสิบ คูณด้วยระยะคือสิบ เท่ากับศูนย์ M A เท่ากับกดเครื่องเลข M A ลบ หนึ่งพันสองร้อย คูณสาม ลบห้าสิบ ลบสามร้อยห้าสิบ คูณสิบ เท่ากับศูนย์ เจ็ดพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันต่อเมตร นี่ก็หา A Y ต่อ จาก ซิกมา F Y ซิกมา F Y เท่ากับศูนย์ กำหนดทิศขึ้นเป็นบวก A Y มีทิศขึ้นก็เป็นบวก A Y หนึ่งพันสองร้อย สวนกับทิศที่กำหนดก็เป็นลบ สองร้อย สามร้อยห้าสิบ ก็สวนกับทิศกำหนดก็เป็นลบ เท่ากับศูนย์ A Y เท่ากับ สองร้อยลบสามร้อยห้าสิบ เท่ากับศูนย์ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นิวตัน A X เท่ากับศูนย์เพราะไม่มีแรงในแนวแกน x นี่ก็มาวาดกราฟ V กราฟ V ที่ จุด A มี A Y มีทิศขึ้น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็จะเห็นได้ว่า มีน้ำหนักกระจายสองร้อย เป็นแผ่นไปจนถึงจุด C กดลงมา หนึ่งพันสองร้อย ก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งพันสองร้อย เป็น สามร้อยห้าสิบ ที่จุดนี้ เป็น สามร้อยห้าสิบ แต่ มันเป็นกระจายแบบแผ่น คงที่ก็จะกลายเป็นเส้นตรง แบบนี้ แล้วก็เห็นได้ว่าที่ C ไปถึง B มันไม่มี แรงกระทำใดๆ อันแสดงว่า V ก็จะคงที่ ยาวไป เมื่อไปถึงจุด B แล้วมีแรงลงมา สามร้อยห้าสิบ ก็ลงมาจบที่ศูนย์อ่ะแบบนี้คือถูก ต้องเริ่มศูนย์จบศูนย์กราฟ V ทีก็มากราฟ M ต่อ กราฟ M อันแรกเลย ที่ โครงสร้างมี เอ็ม เอ ลงมา หนึ่งพัน ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ลงมา หนึ่งพันเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็เราจะต้องหากราฟ M จากกราฟ V โดยการหาพื้นที่ พื้นที่รูปนี้ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมู สูตรก็คือหนึ่งส่วนสอง คูณ ฐาน เอ๊ะ คูณ คูณยาวนะ ยาวหกแล้วคูณด้วยผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือ ห้าศูนย์บวกด้วยสามห้าศูนย์ พื้นที่ของ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเอ้ยสี่เหลี่ยมคางหมู ศูนย์จุดห้า คูณหก คูณด้วย หนึ่งห้าห้าศูนย์บวกสามห้าศูนย์ ห้าพันเจ็ดร้อย เป็น ลบด้วยเจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์ กลายเป็นหนึ่งสี่ห้าศูนย์ แต่เนื่องจาก กราฟ V มันไม่คงที่ เพราะว่าเอ่อ ตัวกราฟ V มันมีพื้นที่จากมากไปน้อยเนี่ย พื้นที่นี้ไปจากมากไปฝั่งนี้เป็นน้อย มันก็เลยทำให้ กราฟ M เป็นเส้นโค้ง โค้งจากมากไปน้อย มันจะโค้งแบบนี้ คือการโค้งจากมากไปน้อย โค้งมาก ไปโค้งน้อย ก็จะประมาณนี้ เอาใหม่โค้งมากไปโค้งน้อยประมาณนี้ แล้วก็ ต้องหา พื้นที่ ของกราฟ B อีกอันหนึ่งเพื่อไปวัดกราฟ M อันนี้สามร้อยห้าสิบ คูณกับ หก สิบคูณกับสี่นะอันนี้ยาวสี่ ก็เป็นสามร้อยห้าสิบคูณสี่ หนึ่งพันสี่ร้อย และเนื่องจาก ไอตัวกราฟ B มันเป็นเส้นตรงนะ ไอไอพื้นที่มันคงที่ กราฟ M ก็เลยต้องเป็นเส้นตรงเพราะว่าพื้นที่ของกราฟ B มันคงที่อะพื้นที่อันเนี้ยมันคงที่ มันก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้ ปั๊บ อันนี้ได้หนึ่งพันสี่ร้อยนะอันเนี้ย ได้หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบลบหนึ่งพันสี่ร้อยก็เหลือห้าสิบ แล้วก็ เราจะเห็นได้ว่าในตัวโครงสร้างด้านบนน่ะมันมีอีกห้าสิบ โมเมนต์อีกห้าสิบด้วย ก็จะปิดตรงนี้ กลายเป็นศูนย์ อืมในนี้ก็คือถูก จบที่ศูนย์ ก็ประมาณนี้ข้อนี้